เคยผ่าตัดเนื้องอกรังไข่ตอนท้อง37ตอนท้อง7สัปดาห์หรือเปล่านะอันนี้หมอไม่แน่ใจนะคะว่า ต้องท้องเนี่ยคือแปลว่าช่วงท้องหรือเปล่านะแล้วก็ลักษณะการผ่าเนี่ยก็คือเป็นแผลแนวตั้งนะคะ บอกว่าฟื้นตัวช้าตอนนี้ตั้งครรภ์ได้8เดือนแล้วมีโอกาสจะคลอดธรรมชาติได้ไหมนะคะก็ในกรณีที่คุณแม่ท่านไหนก็ตามนะคะเคยได้รับการผ่าตัดรังไข่อันนี้ต้องบอกก่อนนะผ่าตัดรังไข่ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกหรือเป็นซีสก็ตามนะคะถ้าเป็นการผ่าตัดที่รังไข่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแผลแนวตั้งหรือแนวนอนก็ตามเนี่ยกรณีที่เคยผ่าตัดรังไข่ ก่อนท้องหรือระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ย ไม่ได้มีผลต่อการคลอดตามธรรมชาตินะคะไม่เกี่ยวกันเพราะว่าแผลที่หน้าท้องเนี่ยไม่ใช่แผลที่ตัวมดลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่คุณแม่เคยโดนผ่าตัดไม่ว่าจะผ่าตัดไส้ติ่งผ่าตัดรังไข่นะคะก็ตามเนี่ยตัวนี้ไม่ได้มีผลกับวิธีการคลอดบุตร สามารถคลอดเองได้ถ้าไม่มีข้อบ่งห้ามหมายความว่ายังไงเด็กก็ต้องกลับหัวนะคะแล้วก็ปากมดลูกก็ต้องเปิดดีเด็กไม่มีภาวะพร่องออกซิเจนในช่วงระหว่างการรอคลอดคุณแม่สามารถคลอดเองได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่ท่านไหนเคยได้รับการผ่าตัดที่มดลูกไม่ว่าจะเป็นผ่าเนื้องอกมดลูกหรือเคยผ่าตัดคลอดมาก่อนก็คือเรามีแผลที่มดลูกเนี่ยกรณีแบบนี้ต้องผ่าตัดคลอดเท่านั้นนะคะไม่สามารถคลอดเองได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะ การผ่าตัดรังไข่สามารถคลอดเองได้ถ้าไม่มีข้อบ่งห้ามหรือมีข้อบ่งชี้ว่าจำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดคลอดนะคะ